สวัสดีค่ะ VIO FLAG ค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำผ้าร่มกันน้ำ Waterproof Taffeta ให้ลูกค้าได้ทำความรู้จักกันค่ะ
ผ้าร่มกันน้ำ จะมีลักษณะคล้ายผ้าร่มปกติ เพียงแต่ด้านหลังของผ้าจะมีการเคลือบสารกันน้ำ เราจะทำการทดลองโดยการฉีดน้ำทั้ง 2 ชนิดผ้า ผ้าร่มธรรมดาและผ้าร่มกันน้ำค่ะ
การเคลือบสารกันน้ำ จะทำให้น้ำไม่สามารถทะลุไปอีกฝั่งของผ้าได้ โดยจากคุณสมบัตินี้ เราจึงนำผ้าร่มกันน้ำ มาใช้ผลิตงานผ้าสกายทูปพิมพ์โลโก้ เพราะหากสามารถกันน้ำได้ ก็จะกันลมออกได้เช่นเดียวกัน โดยผ้าร่มกันน้ำที่ทางเราเลือกใช้ จะเป็นเกรดที่ดี ทอเส้นด้าย 210 เส้น ผ้าร่มกันน้ำ สีพิมพ์จะไม่ทะลุด้านหลัง ทำให้ไม่เหมาะกับนำมาผลิตเป็นงานธง VIO FLAG ผลิตงานผ้าสกายทูปโลโก้ โดยใช้ผ้าร่มกันน้ำ เกรด A ทอ 210 เส้นด้าย ทำให้ได้งานที่มีคุณภาพ ผ้าสามารถเก็บลมได้ดี เพราะเคลือบสารกันน้ำ ทำให้รูตาผ้าขยายตัวได้ช้า ผ้าจะสะบัดได้ดี เป็นทรง ไม่ย้วยเร็ว อายุการใช้งานจะมากกว่าผ้าทั่วไป
หากลูกค้าต้องการฝากคำถาม สามารถฝากคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ช่อง VIO FLAG กันด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อ สั่งทำ เรามีหลากหลายช่องทางในการติดต่อค่ะ